เอ๋ยรา มาร่วมกันฉันมิตรต้านทุจริตกันเอ๋ย
คุณธรรมความดีคือชีวิต จริยานำพาจิต สร้าง นิสัย กระทำการทุจริต ผิดวินัย ค่านิยมสังคมไทยในปัจจุบัน เชิญพ้องชน รณรงค์ประจงสาร ร่วมต่อต้านการทุจริตขอรับชัน ความโปร่งใส คือสมบัติ นับอนันต์ ชักชวนกันลงเรือล่อง ท้องวา รี ฮ่า เชียบเชียบ
เออเงยทุจริตคอร์รัปชันมันคืออะไร
คืออำนาจที่ใช้
หาประโยชน์ส่วนตัวโดยไม่กลัวเกรง
เพื่อผลประโยชน์ตนเอง
ร่วมรักสามัคคีเถิดพี่น้องไทย
สร้างสังคมใหม่
จงหาหนทางสร้างภูมิปัญญา
เมตตากรุณา
แล้วเป็นผู้ให้โดยไม่ลำเอียง
ใช้หลักพอเพียง
ป้องกันทุจริตสร้างจิตสำนึก
ช่วยกันตรองตรึก
คอร์รัปชันนั้นผิดทุจริตหน้าที่ประมวลกฎหมายประมวลกฎหมายมากมีขึ้นจากวารีชวนกันมาเอ่ยขึ้นจากวารีชวนกันมาเอ่ยประมวลกฎหมายประมวลกฎหมายมากมีประมวลกฎหมายประมวลกฎหมายมากมีขึ้นจากวารีชวนกันมาเอ่ย ให้เชียบเชียบ
มากันเถิดนางเอ๋ย เอ๋ยราแม่มามาหรือมาแม่มามาต่อต้านการทุจริตที่มันเป็นพิษและที่มันเป็นภัยเพื่อให้สังคมไทยสำนึกในตนเอ๋ย
เอ๋ยตนเอ๋ยเพื่อให้สังคมไทยสำนึกในตนเอ๋ย
มากันเถิดนายเอ๋ย เอ๋ยรา มาร่วมกันฉันมิตรต้านทุจริตกันเอ๋ย
เอ๋ยกันเอ๋ยมาร่วมกันฉันมิตรต้านทุจริตกันเอ๋ย
ไปกันเถิดนางเอ๋ย เอ๋ยราแม่ไปไปไป แม่ไปทุจริตนั้นมีมากมายทำความเสียหายทำลายชาติชนร่วมต่อต้านให้ผ่านพ้นนายเยาวชนไทยเอ๋ย
เอ๋ยไทยเอ๋ยร่วมต่อต้านให้ผ่านพ้นนายเยาวชนไทยเอ๋ย
เยาวชนสมัยใหม่จะควรใครให้ดีเอ่
ยดีเอ๋ยเยาวชนสมัยใหม่จงครวญใครให้ดีเอ่ย
บินกันเถิดนางเอ๋ย เอ๋ ยราแม่บินบินหรือบิน แม่บินเชิญชวนและพี่น้องพ้องไทยต้องสำนึกในชาติแผ่นดินกำจัดเสียให้สิ้นเพื่อชาติแผ่นดินไทยเอ่ยเอ่ยเอ่ยไทยเอ่ยกำจัดเสียให้สิ้นเพื่อชาติแผ่นดินไทยเอ่ย
บินกันเถิดนายเอ๋ย เอ๋ยรา พอบินบินนะบินพอบินกระตันอยู่ต่อแผ่นดินต้องไม่โกงกินกันเอ๋ย
เอ่ยกันเอ่ยกระตันอยู่ต่อแผ่นดินต้องไม่โกงกินกันเอ่ย
ต่อต้านการทุจริต
โครงการโดย มูลนิธิต่อต้านการทุจริต ดำเนินโครงการโดยกระทรวงวัฒนธรรมเครือเจริญโภคภัณฑ์ บริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน สนับสนุนโครงการโดยธนาคารออมสิน